สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำของเล่นยุค90 นะครับผมเป็นยางหนอนลายงูจงอางนะครับผมที่อย่างสวยนะครับผมลายนี้นะครับผมลายงูจงอางนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกเราจะใช้หนังยางวงใหญ่15เส้นนะครับผมจำนวน15เส้นสีแดง3เส้นนะครับผม1กองสีเขียว3เส้น1กองนะครับผมแล้วก็สีเหลือง3เส้น3กองในลักษณะนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับเราจะเอาสีแดงกับสีเหลืองนะครับผมมาผูกกันนะครับผมเอาสอดเข้าไปในลักษณะนี้แล้วก็ดึงปุ๊บนี่นะครับผมให้เราผูกกันในลักษณะนี้ดึงให้ตึงนะครับปุ๊บนี่1คู่จากนั้นสีเขียวกับสีเหลืองอีก1คู่นะครับผมวิธีการใส่ก็สอดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงสีเขียวสีเหลืองออกมานี่เห็นไหม ผูกกันแบบนี้นะครับผม1ทบปุ๊บโอเคพอเราผูกแบบนี้ได้แล้ว2อันนะครับเดี๋ยวไปชมวิธีทำกันได้เลย โอเคนะครับผมนี่หนังยางที่เราผูกไว้นะครับวิธีการทำต้องใช้เท้านะครับผมต้องใช้เท้า2เท้านะครับผมในการทำนะครับโอเคให้เราเตรียมหนังยางวงใหญ่มาอีก2เส้นนะครับผมอีก2เส้นให้มาคล้องนิ้วโป้งไว้ก่อนนะครับผมนิ้วโป้งเท้าในลักษณะนี้นะครับผมนี่แล้วก็ตั้งฉากแบบนี้นะครับผมตึงๆจากนั้นนะครับผมเราจะเอาที่เราผูกไว้นะครับผม2อันนะครับนี่ เราจะเอามาสอด ข้างใต้นะครับผมปุ๊บนี่ดึงไว้ในลักษณะนี้นะครับผมจับไว้นะครับจากนั้นนี่ให้เราจับอีกอันหนึ่งมานะครับผมปุ๊บนี่แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาสอดเข้าไปด้านล่างเหมือนกันเลยนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะมี2อันนะครับผมนี่2อันในลักษณะนี้นะครับปุ๊บนี่แบบนี้นะครับผมเราสอดเข้าด้านใต้2อันนะครับผมจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไขว้กันนะครับผมนี่เราจะเอาอันด้านล่างก่อนนะครับผมสีแดงกับสีเหลืองไขว้ก่อนนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมนี่สังเกตดีๆนะครับผมเอาสีเหลืองมาไขว้สีแดงปุ๊บจากนั้นเราก็ดึงนี่ แล้วก็สีเหลืองไขว้สีเขียวสลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่แบบนี้ สีแดงไขว้สีเหลืองสีเขียวไขว้สีเหลืองนะครับผมแล้วก็แดงไขว้เหลืองนะครับแล้วก็เขียวไขว้เหลืองนะครับผมนี่เอาสอดปุ๊บนี่เห็นไหมก็ดึง แล้วก็แดงนะครับผมสอดปุ๊บเห็นไหมจับปุ๊บก็ดึง เขียวสอดเหลือง จับปุ๊บแล้วก็ดึง เหลืองสอดแดงนะครับผมดึง เหลืองสอดเขียวแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ใช้2มือนะครับผมขั้นตอนนี้ค่อนข้างยากนะครับผมสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมแดงสอดเหลืองนะครับ เขียวสอดเหลืองนี่แหละให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนหมด หนังยางนะครับผม หมดหนังยางแล้วก็พอได้เลยนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมสอดไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมดูลายนะครับผม ลายก็จะเป็นลายงูจงอางแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมสวยๆเลยนะครับผม นี่แบบนี้นะครับเราก็สอดไปเรื่อยๆเลยปุ๊บ ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ขั้นตอนนี้จะเจ็บเท้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราดึงหนังยางมานะครับผมเห็นไหม ทนหน่อยนะครับผม ทนแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผมนี่ สมัยก่อนใครเคยเล่นบ้างครับผมนี่เป็นยางหนอนหรือว่าภาคใต้เรียกว่ายางพวงนะครับผม ยางพวงนะบ้านใครเรียกอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมปึ๊บนี่พอเราสานจนสุดแล้วนะครับผมเหลือหนังยางนิดนึงนะครับผมเราก็เก็บนะครับเก็บในลักษณะนี้เลยเห็นไหมเก็บทีละเส้นนะครับผมเห็นไหมเก็บทีละเส้นปุ๊บมารวมกันให้เป็นรูแบบนี้นะครับ นี่มารวมกันให้เป็นรูแบบนี้จากนั้นอีก3เส้นนะครับผม เราก็สอดนะครับผมนี่ เอาเหน็บไว้ที่นิ้ว2นิ้วนะครับผมแล้วก็ ดึงออกมาปุ๊บนี่ดึงในลักษณะนี้ ปุ๊บนี่มันจะบีบเจ็บมือหน่อยนะครับผมนี่เห็นไหม สอดเข้าในลักษณะนี้เราก็สอดปุ๊บแล้วก็ดึงมาปุ๊บนี่แบบนี้เลย แล้วเราก็ดึง ปุ๊บนี่ดึงออกมาในลักษณะนี้นะครับปุ๊บนี่เห็นไหม มันก็จะเป็นตัวยิงของเรานะครับผมนี่หนังยางอีก2เส้นเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกในลักษณะนี้เลย ปุ๊บนี่ โอเคนะครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมยางหนอนนะครับผมลายงูจงอางสวยๆเลยนะครับผมนี่ ใครเคยเล่นหรือว่าใครเคยถักแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่นนท์ได้นะครับผมนี่แบบนี้สวยเลยนะครับสมัยก่อนพี่นนท์ทำแบบนี้ไปเล่นนะครับผมเพื่อนขอให้ทำให้เยอะมากนะครับผมนี่แบบนี้สวยงามเลยนะครับผมไปยิงกับเพื่อนก็แรงจัดเลยนะครับผมเพราะว่ามันแน่นนะครับผมเราสานจนแน่นแล้วก็เวลายิงนะครับผมแรงมันไปดีนะครับผมนี่เวลายิงแล้วก็เอาใส่นิ้วชี้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็จับตรงนี้แล้วก็ยืดยิงแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับผมนี่แถวต่างจังหวัดเขาทำแบบนี้ไว้ยิงจิ้งจกนะครับผมส่วนมากนะครับเพราะว่าจิ้งจกเยอะนะครับแถวต่างจังหวัดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ